สวัสดีครับ ผมยอดนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง InTrendMall ช่องที่จะทำการรีวิวอุปกรณ์กล้องและก็อุปกรณ์เดินทางต่างๆกันนะครับ ในวันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋าเสริมของแบรนด์ Peak Design กันนะครับ ก็คือ Field Pouch จะเป็นกระเป๋าที่เอาไว้เก็บอุปกรณ์ต่างๆของกล้องนะครับ อย่างเช่น พวกแบตเตอรี่ memory card นะครับ แล้วก็พวกสายชาร์จอะไรพวกนี้ หรือว่าถ้าใครมีกล้อง compact ตัวเล็กๆนะครับ ทรงแบนๆเนี่ยขนาดไม่เกินกระเป๋าก็สามารถใส่พกพากันไปได้นะครับ หรือว่าถ้าใครจะใช้พกพาในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่ได้เอาไปใส่ผู้อุปกรณ์กล้องเนี่ยก็น่าจะถูกใจเหมือนกันเพราะว่าข้างในเนี่ยมีช่องต่างๆเยอะมากเลย สามารถช่วยจัดระเบียบของจุกจิกที่จะต้องพกทุกวันได้นะครับ ซึ่งความพิเศษของ Field Pouch เนี่ยจะเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้นะครับ สามารถใช้งานกระเป๋าตัวนี้ได้หลายรูปแบบเลย ซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับเราก็จะมาเริ่มรีวิว Field Pouch กันเลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นกระเป๋าทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีช่องที่เอาไว้เสียบกับเข็มขัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้อ่าสีแดงๆ ถ้าใครเคยใช้ Peak Design เนี่ยก็จะรู้จักตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ Micro Anchor นะครับ ซึ่ง Field Pouch เนี่ยเขาก็จะมี Micro Anchor เนี่ยแถมมา หนึ่ง คู่ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ทาง Peak Design เขาออกแบบมานะครับ ให้เป็น Peak Design Ecosystem นะครับ ซึ่งก็คือการทำให้อุปกรณ์ของเขาเนี่ยสามารถใช้ร่วมกันได้ อย่างเช่นตัวนี้กระเป๋า Field Pouch ก็สามารถใช้งานร่วมกับสายอย่างเช่นสายสไลด์ สายสไลด์ไลท์นะครับ หรือว่าพวกสาย bridge ได้นะครับ ต่อมาจะเป็นวัสดุภายนอกนะครับ Field Pouch เนี่ยจะมีวัสดุหลักๆเป็นไนลอน canvas นะครับ สี่ร้อย ดี ก็จะมีคุณสมบัติที่สามารถกันรอยขีดข่วนนะครับ แล้วก็กันน้ำได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งนอกจากตัววัสดุหลักๆแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการเคลือบ ดี ดับเบิลยู อาร์ นะครับ เป็นการเคลือบกันน้ำเสริมอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งก็ทำให้กระเป๋าเนี่ยสามารถป้องกันพวกละอองน้ำละอองฝนได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฉีดน้ำใส่กระเป๋านะครับ จะเห็นว่าน้ำเนี่ยมันจะเกาะอยู่ที่ผิวด้านนอกของกระเป๋านะครับ ไม่ซึมไปด้านใน ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลองเปิดกันนะครับ ปกติช่องใหญ่เนี่ยมันจะปิดไว้ด้วยตีนตุ๊กแกนะครับ ก็คือจะเป็นแถบสีดำๆตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็จะปิดกับขอบของกระเป๋านะครับ นี่ปิดในลักษณะแบบนี้ ซึ่งเขาก็จะทำตีนตุ๊กแกเนี่ยเป็นแถบยาวตลอดกระเป๋านะครับ เพื่อให้เราสามารถปรับระดับตอนที่ปิดได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านในก่อนนะครับ อ่า ด้านบนก่อนนะครับ ฝั่งด้านบนเนี่ยจะเป็นช่องแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้คือช่องช่องหลักตรงกลาง แล้วก็อันนี้จะเป็นช่องที่ปิดซิปได้ ก็อาจจะใส่ของที่อย่างเช่นพวกเศษเหรียญหรือว่าเป็นพวก Memory Card นะครับ จะเก็บไว้ในช่องนี้ก็ได้ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยจะเป็นช่องนะครับ ช่องยางยืด ตัวนี้ก็จะเอาไว้ใช้จัดระเบียบนะครับ ด้านบนนะครับ ใส่ของได้อีกสองช่องเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาลองใส่ของดูนะครับ เริ่มจากของที่เป็นอุปกรณ์กล้อง มีสายชาร์จ มีอะแดปเตอร์ แล้วก็ตัวแบตสำรองนะครับ ซึ่งอย่างตัวนี้ก็จะเหมาะกับการใส่ไปในช่องที่เป็นยางยืดนะครับ ช่องที่อยู่ด้านบน เพราะว่าก็จะช่วยจัดระเบียบของเนี่ยให้ ไม่ปนกับของอื่นๆที่เราต้องการใส่นะครับก็ช่องยางยืดเนี่ยจะเหมาะกับการใส่ของที่เป็นสายๆนะครับ อย่างเช่นพวกสายชาร์จก็ได้ เป็นสายหูฟังก็ได้นะครับ ก็จะช่วยให้มันไม่ออกมาพันรกอยู่กับของอย่างอื่นเวลาเราใส่ของนะครับ ออกมาก็อาจจะใส่ของที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่ต้องพกนะครับ อย่างเช่นกระเป๋าสตางค์นะครับ หรือว่าโทรศัพท์มือถือ ก็อย่างกระเป๋าสตางค์เนี่ยอาจจะใส่ช่องหลักตรงกลางได้เลยนะครับส่วนโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ้ากลัวจะมีรอยขีดข่วนกับของที่เราใส่ไว้ เราสามารถเปิดไอ้ช่องด้านบนนะครับ ที่เป็นช่องซิปเนี่ยเพื่อใส่โทรศัพท์มือถือแยกนะครับ ก็จะเริ่มเต็มแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราลองใส่แบบเวอร์ๆดูนะครับ สมมติว่าเราอยากรู้ว่ามันจุของได้เยอะขนาดไหน เราก็มีการใส่ power bank เพิ่มเข้าไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรามาลองดูกัน อ่า อันนี้เราใส่ของน่าจะเต็มเอียดเลยนะครับ แบบนี้ แล้วเราลองปิดกระเป๋าดู ก็จะเห็นว่ากระเป๋าเนี่ยก็จะเลื่อนขึ้นมาติดบริเวณนี้แทน แต่ก็ยังสามารถปิดได้อยู่นะครับ ก็จะเห็นว่ากระเป๋าที่ดูเหมือนแบนๆที่เราให้ดูตอนแรกเนี่ยจริงๆเขาก็เผื่อให้มันสามารถใส่ของได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ต่อให้เราใส่ของเยอะนะครับ อย่างเมื่อกี้คือคือเยอะมากก็ยังเป็นทรงสวยอยู่นะครับ แล้วก็สามารถปิดกระเป๋าได้โดยที่ตีนตุ๊กแกเนี่ยไม่หลุดออกง่ายนะครับ ก็คือปิดแน่นพอสมควร แล้วก็ตอนต้นนะครับที่เราเกริ่นว่าด้านหลังเนี่ยมี micro anchor นะครับแล้วก็จะมาลองสาธิตการใช้งานร่วมกับสาย slide light ของแบรนด์ Peak Design นะครับก็จะเป็นสายที่ปกติแล้วเนี่ยก็จะเอาไว้ใช้สำหรับติดตั้งนะครับเอาไว้คล้องกล้องนะครับถ้าเกิดว่าในช่วงที่เราไม่ได้ใช้กล้องเนี่ยเราอาจจะอยากลองเอามาติดเป็นสายกระเป๋าของ Field Pouch ก็ได้นะครับล็อกสายนะครับเข้าไปตรง micro anchor นะครับนี่ ก็ติดตั้งง่ายดายนะครับพอเราติดสายนะครับเราก็ได้กระเป๋าสะพายแบบนี้นะครับนี่แล้วก็เดี๋ยวเราลองตัดมาเป็นกระเป๋าทรงสลิงนะครับแบบนี้ก็เป็นกระเป๋าที่มีความจุพอสำหรับพกไปเดินเล่นนะครับทีนี้เราจะมาดูวิธีการคาดเอวกันบ้างนะครับซึ่งเขาก็จะทำช่องนี้มาเอาไว้สำหรับให้ร้อยสายเข็มขัดเข้าไปนะครับทีนี้ตอนติดนะครับอ่ะเราก็ทำการถอดสายเข็มขัดออกมาก่อนนะครับเราก็จะร้อยเข้าไปในช่องแบบนี้นะครับร้อยเข้าไป แนะนำว่าให้ทำการเว้นหูเข็มขัดนะครับไว้สักหนึ่งหูอย่างเช่นที่อยู่ด้านข้างลำตัวนะครับอันนี้แล้วก็มาร้อยเข้าหูนี้เลยแล้วก็ใส่เข็มขัดตามปกตินะครับก็จะได้เป็นกระเป๋าคาดเอวแบบนี้ส่วนที่เราจะต้องเว้นหูเข็มขัดไว้เนี่ยเพื่อที่เราจะได้สามารถขยับ field pouch เนี่ยไปด้านหลังได้นะครับจะได้ไม่ติดหูเข็มขัดนะครับซึ่งเข็มขัดที่เราจะใช้งานร่วมกับ field pouch เนี่ยก็แนะนำให้เป็นสายเข็มขัดที่มีความหนาประมาณนึงนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าสายเข็มขัดเนี่ยมันเป็นเส้นบางแล้วตัว field pouch เนี่ยใส่ของค่อนข้างหนักนะครับ field pouch จะถ่วงให้สายเข็มขัดเนี่ยห้อยลงมานะครับแล้วตัว field pouch เนี่ยมันก็จะตกลงมาแบบนี้นะครับแนะนำว่าให้ใช้สายเข็มขัดประมาณแบบนี้ก็ได้ครับหนาๆแล้วก็ใส่ของไม่หนักมากนะครับก็จะทำให้พกพา field pouch ได้ค่อนข้างโอเคทีนี้พอเราติดตั้ง field pouch ไว้ในลักษณะของการคาดเอวเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับคือมันสามารถใช้งานร่วมกับ Capture ได้นะครับซึ่ง Capture เนี่ยก็จะเป็น Camera Clip ของแบรนด์ Peak Design นะครับก็จะเอาไว้สำหรับพักกล้องนะครับไว้นอกกระเป๋าอ่ะเดี๋ยวเรามาลองสาธิตให้ดูเลยนะครับซึ่งตำแหน่งที่เราจะเอาไว้ติด Capture เนี่ยก็จะออกแบบมาเอาไว้ที่ด้านหน้านะครับเป็นช่องแบบนี้สามารถสอดเข้าไปได้นะครับเราก็จะติด Capture เข้าไปในตำแหน่งนี้ไปเลยนะครับ พอเราติด Capture เสร็จนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็อาจจะปิดกระเป๋าลงมาประมาณนึงนะครับแบบนี้ให้สามารถเอากล้องมาติดได้แล้วเราก็ลองติดกล้องนะครับที่ติดเพจไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยลงไปเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะเห็นว่าพอเราติดแน่นแล้วเนี่ยเราสามารถเคลื่อนที่ไปด้วยที่กล้องไม่แกว่งเลยนะครับซึ่งถ้าจะให้คล่องตัวนะครับเวลาที่เราใช้เนี่ยก็อาจจะใช้ cuff นะครับเป็น safety กล้องของแบรนด์ Peak Design นะครับก็อาจจะติดไว้ที่ตัวกล้องเพิ่มเติมนะครับคือเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยเราก็ใช้แค่ cuff เอาไปใช้ถ่ายนะครับพอเราอยากจะพักเราก็ เสียบกล้องกับ Capture นะครับแล้วก็ปลดสายจาก cuff ออกนะครับซึ่งตัว cuff เนี่ยถ้าใช้งานเสร็จก็สามารถม้วนกลับมาเป็นสายรัดข้อมือแบบนี้ได้เลยนะครับซึ่งการใช้งานร่วมกับ Capture เนี่ยสามารถใช้งานได้ตอนที่เราติดสายสะพายด้วยนะครับแบบนี้ก็คือติดได้เลย ก็จะสามารถพกกล้องได้เหมือนกันนะครับ การใช้งาน Field Pouch อีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือใช้งานมันเป็นกระเป๋า Insert นะครับเอาไว้จัดระเบียบของภายในกระเป๋าใบใหญ่อีกทีนึงในครั้งนี้เราก็จะมาสาธิตการใช้งานร่วมกับ Peak Design Messenger สิบสาม นิ้วนะครับซึ่ง Peak Design Messenger สิบสาม ลิตรเนี่ยมันจะมีช่องใส่ของหลักๆเป็นแบบนี้นะครับมี Flex โฟร์ จัดระเบียบแล้วก็จะมีช่องใส่แล็ปท็อปนะครับซึ่งในกรณีที่เราอ่ะไม่ได้ใช้พกพาแล็ปท็อปตัวนี้มันก็จะว่างอยู่นะครับเราสามารถเอา Field Pouch เนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็อาจจะเปิดช่องรอไว้แบบนี้เลยนะครับเสียบเข้าไปในช่องใส่แล็ปท็อปช่องนี้ก็จะกลายเป็นช่องจัดระเบียบที่เราสามารถใส่ของจุกจิกเข้าไปในช่องต่างๆได้นะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องของสี Field Pouch เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะครับก็คือสี Ash สี Black สี Tan แล้วก็สี Charcoal นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Field Pouch กระเป๋าใส่อุปกรณ์ของแบรนด์ Peak Design นะครับก็น่าจะถูกใจไม่ว่าจะเป็นสายกล้องที่อาจจะต้องการหากระเป๋าไว้ใส่ของจุกจิกผู้อุปกรณ์กล้องนะครับหรือว่าคนทั่วๆไปที่อยากจะได้กระเป๋าใช้ในชีวิตประจำวันสักใบนะครับเอาไว้ใส่พวกโทรศัพท์มือถือใส่กระเป๋าสตางค์นะครับและเช่นเคยนะครับถ้าใครที่สนใจรายละเอียดของสินค้าเนี่ยสามารถลงไปดูเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับแต่ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปของเรานะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ได้นะครับในคลิปหน้าเราจะมารีวิวอุปกรณ์ที่น่าสนใจอะไรกันเนี่ยก็สามารถติดตามชมกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ